แม่ บอลเจ็บ
พ่อไงพ่อก็บอก
รู้หรือเราว่าพ่อกูมี
มีแม่มึงก็มี
ปากกรกับปอน อีชมพู่แม่งมีแฟนคนหน้าตาเหี้ยหน้าตาเป็นไอ้ปอน
ไอ้ฟุกร้อนไอ้เหี้ย เวลาเขาเล่นเวลาเล่นเกมเล่น
ไอ้มึงคิดดู อีชมพู่มีแฟนหน้าตาก็ดีแต่แม่งไปมีแฟนเป็นไอ้ปอน
ไป เออ
ไอ้ปากกรมึงรู้จักป่ะ เสือแบะ ไอ้กีตาร์คันล่อนะมาถึงอะ เบกีตาร์เกียร์นะ ตบทีปิวอะ ยิงกูดิ
เอาลงเฟซเลยบาส
เดี๋ยวก็หลงเอ้า ยิงทั้งรู
เนี่ยกูรู้เฟซอันนี้เซฟอะไร 4 3 4 3 1 วันจันทร์ ใช่ป่ะ
อะไรอะก็กูค้างดูอย่างนี้เลย
จริง
คิดถึงมิวอะ
ป่วยปะ
นึกถึงมิวขึ้นมาน้ำตามันก็ไหล
ก็ไอเกมชอบอี
คิดถึงมิวอะ มิวจะจากเราไปนะ
ป่วยอะ ป่วยไอ้บาส
ขวยอะ
ไปแล้ว
ค่าอะไรรวย
เออ
ค่าอะไรรวยฮะ
ลา
รวยเถอะหมดยัง
ตุ้ม
ลักกี้บอล รักกี้บอล
รักไอบอลที่นี่
จะพูด
กูรู้ทำไมเกมถึงไอ้นี่กลัวไอบอล
บอลไหน
ตอนเนี้ยไอเกมกลัวไอบอล ไอบอลม.1อะ มึงกลัวมันเปล่า
ไม่กลัวเพื่อนกู
แพ้ป่ะ
ถ้าเราเล่นบอลกันให้บาสให้
เล่นบอลจนมันพุ่งเขาดงกล้วยดงไม้อะเลือดกันดาวไล่อะ พวกหลอม
มึงก็ไปเก็บศพ
มาเก็บศพแม่
มึงอย่าไปละ
มาเก็บศพตาส้มจิตอะ
พอจะ ก็ต้องมันมาห้าโมง
มาเก็บศพตาส้มจิตอะ
เล่นด้านไหนดิ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีเราไปแค่
เล่นด้านไหนดิ เล่นด้านไหนดิ
แม่หรือพ่อ
ด้านไหน
โอ้
นี่ด้านไหน
เออ
ไอ้บาสที่ดีๆก็มาด่าแม่กูนะแม่หรือพ่อพ่อ มึงไปยังเด็กเล่น
พ้องตายเลย
ด่าใคร
ไอ้เกม
ด่ามึง
ไอ้เกมนะยิงเลย
มึ
อยากรู้อยากรู้หรือเปล่า ยืน
บังคอย
รับไปยืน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 เย็น เป็นทาง
รู้มึงชอบอีปิ้นใช่ป่ะ
ไข่ไม่
แหม
ไอ้มอสนุ่นไอ้บ้า
มึงชอบอีปิ้นเลยแค่นี้
อะไรไอ้หมอชอบแย่
แค่นี้มึงชอบอีปิ้นเหรอ
แยบ
เออ
แค่นี้มึงชอบอีปิ้นเหรอ
อย่าโมอย่าโม
จริง
แค่นี้มึงชอบอีปิ้นเหรอ
ไอ้นี่น่ะไอ้ไอ้น่ะอีปินน่ะ
โอ้กูชอบจริง
รักกันไหมเหรอ ไอ้ไอ้กับอีปินรักกันไหมเหรอ
แต่ทำไมเกลียด
ใช่ป่ะ ไอ้ไอ้กับอีปินรักกันใช่ไหม
แต่หมอจะแย่
ไอ้ไอ้มันอ้วนล่อตรงไหนวะ ห้องมึงลงมาติยังว่าใครล่อสุด
ไม่รู้
ว่ามึงล่อสุด
นางบอกกูรอดเลือกได้
เรื่องอะไรยายอึ้งกับอีปอนอะ
โอ้
มา
ปอนไปไหน
ฟืดมาเสร็จกูแหละพวกเฮียเนี่ย
เรียนวิดีโอเด็กบอกเลยวิดีโอเด็ก
มาได้ก็เฮดช็อตแล้วอะ ทอดเช็ดเฮดช็อต บอกแล้วอย่าให้บังคายใบคัง
บังใครมันไม่ดีเนี่ย
คือขั้นเดือดของกูแล้วไง
กูเล่นนั่นอะอะไรวะ ปิงปองกันอะ กูบังใคร
เดี๋ยวจะกูตบ
แต่กูตบแต่กูว่าตบตอนเลย
เอาไม่ว่าเจ็บ เมื่อก่อนมีแก่เจอกูตบนามอยต่อยนามกต่อยนามกตบนามอยต่อยนามกตบนามอย เฮ้อ
พี่ได้